สวัสดีค่ะ มาพบกับครูพลอยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ หก แหล่งน้ำและอากาศบนโลกในเรื่อง น้ำเพื่อชีวิตค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ สำรวจและอธิบาย สมบัติทางกายภาพของน้ำจากแหล่งน้ำในท้องถิ่น และนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ นี่คือโลกของเรานะคะโอ้ เห็นไหมคะ มีสีฟ้า มีสีเขียว นักเรียนคิดว่าพื้นที่ส่วนที่เป็นพื้นดิน กับพื้นที่ส่วนที่เป็นพื้นน้ำ ส่วนไหนมีมากกว่ากันคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีใครคิดได้แล้วบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ มาดูกันดีกว่า โลกของเรานะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะ อันนี้เป็นภาพจำลองขึ้นเนาะ แบ่งเป็นสี่ส่วน ประกอบไปด้วยพื้นน้ำเนี่ย สามส่วนแล้ว ประกอบพื้นดินเพียงแค่สี่ส่วนเท่านั้นเอง เห็นไหมคะ พื้นน้ำก็จะมีน้ำจืด น้ำแข็งขั้วโลก แล้วก็น้ำทะเลนะคะ จะบอกว่าน้ำทะเลเนี่ย ถ้าครูให้เป็นร้อยส่วนเนาะ น้ำทะเลจะมี เก้าสิบเจ็ด ส่วน ส่วนน้ำจืดมีเพียงแค่ สาม ส่วนเท่านั้นเอง น้ำที่เรากินเนี่ยมีเป็นไงคะ น้อยนิดมากเลย น้ำกินที่กินที่ใช้เนี่ยมีน้อยมาก ที่มากคือน้ำทะเลมีถึง เก้าสิบเจ็ด ส่วนเลย น้ำจืดมีแค่ สาม ส่วนนั่นเองค่ะ น้ำเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เป็นทรัพยากรธรรมชาติด้วยที่มีคุณค่ามหาศาล และเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชนะคะ ในการดำรงชีวิตเนี่ยก็จะต้องใช้น้ำ ถ้าเราขาดน้ำสิ่งมีชีวิตจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองค่ะ มาดูสมบัติของน้ำนะคะ น้ำเนี่ยเป็นสสารที่มีน้ำหนัก ต้องการที่อยู่แล้วก็สัมผัสได้โดยปกติน้ำจะอยู่ในสภาวะอะไรคะ ของเหลว มาดูดีกว่าว่าน้ำเนี่ยมีสมบัติอย่างไรบ้าง นี่เลยอันที่หนึ่ง น้ำมีสามสถานะนะคะ ได้แก่ของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สค่ะ น้ำที่อยู่ในสถานะของแข็งเราเรียกว่าน้ำแข็ง น้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวเราเรียกว่า น้ำ น้ำที่เราดื่ม น้ำที่เรากินนี่แหละ เรียกน้ำเนาะ น้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สเราเรียกว่าไอน้ำนั่นเองค่ะ มาดูอันแรกค่ะ น้ำในสถานะของแข็งเราเรียกว่าน้ำแข็ง น้ำแข็งมีรูปร่างเป็นไงคะ คงที่และปริมาณก็คงที่ด้วย อย่างเช่น น้ำแข็งลูกเห็บน้ำลูก นี่คือน้ำแข็ง ส่วนด้านนี้คืออะไรคะ ลูกเห็บค่ะ เป็นไงคะ ปริมาณ คงที่รูปร่างก็คงที่ด้วย ต่อมาค่ะ น้ำในสถานะของเหลว มีรูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ อย่างเช่นนี่เห็นไหมแก้ว เออ เทน้ำลงไปฟืบ น้ำก็จะอยู่ในลักษณะของทรงกระบอก แม่น้ำค่ะ แล้วก็ทะเลค่ะ น้ำในสถานะแก๊สค่ะ เราเรียกว่าไอน้ำ มีรูปร่างและปริมาตรเนี่ยไม่คงที่เลย แล้วก็ที่สำคัญคือไหมคะ ฟุ้งกระจายตามภาชนะที่บรรจุอีก อย่างเช่น ไอน้ำในอากาศ ซึ่งเกิดจากการระเหยนั่นเอง นี่ อันนี้คือแก้วน้ำนะคะ อาจจะร้อนมากจนอะไรคะ ควันขึ้นเลย หรืออันนี้อาจจะเป็นการกระทบของไอน้ำหรือน้ำที่ตกลงมาแล้วมีอะไรคะ ไอน้ำเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ น้ำนะคะสามารถเปลี่ยนสถานะได้จากของแข็งไปเป็นของเหลว จากของเหลวกลายไปเป็นแก๊สโดยการเพิ่มอุณหภูมิและการลดอุณหภูมิดังรูปนี้ เป็นยังไงคะ น้ำแข็งปุ๊บถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำ มีการอะไรคะ เพิ่มอุณหภูมิให้ร้อนขึ้นทำให้น้ำแข็งเนี่ยมีการละลาย อ่า ต่อมาค่ะ น้ำถูกความร้อนเช่นกัน ทำให้มีการอะไรคะ ระเหยกลายเป็นไอน้ำ ดังรูปที่เป็นไอน้ำ หลังจากนั้นไอน้ำเนี่ยมีอาการ มีอะไรคะ มีการลดอุณหภูมิลง อ่า ทำให้มีการจับตัวของไอน้ำเล็กๆเล็กๆรวมตัวเป็นอะไรคะ หยดน้ำ หลังจากนั้นหยดน้ำเนี่ยก็มีการรวมตัวกัน เป็นอะไรคะ เป็นน้ำนั่นเอง หลังจากน้ำปุ๊บเป็นไง ได้รับอุณหภูมิที่ลดลงมาก ลดลงอย่างจัดเลย อ่า ถึงศูนย์องศา จึงทำให้น้ำเป็นอะไรคะ น้ำแข็งได้นั่นเองค่ะ สองค่ะ น้ำจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ อย่างเช่นดูเห็นไหมคะ รูปเหมือนอะไรคะ ขวดน้ำ อีกอันรูปเหมือนแก้วทรงอะไรคะ แก้วปัก แก้วก้านยาวเนาะ อีกอันนึงแก้วทรงกระบอก ไม่เชื่อนักเรียนนะคะ ลองไปเทน้ำใส่แก้ว ใส่ชาม ใส่ขวด ดูซิว่าน้ำเปลี่ยนรูปร่างจริงหรือเปล่า ต่อมาค่ะ การเคลื่อนที่ของน้ำ น้ำจะเคลื่อนที่เพื่อรักษาระดับผิวน้ำให้อยู่ในแนวระดับหรือแนวราบเสมอดังรูปนี้เลย เห็นไหม เมื่อตั้งตรงมันก็จะเป็นไงคะ มันก็จะตั้งเรียบ เมื่อเอียงน้ำก็จะเอียงตาม ดังรูปทั้งสาม สี่รูปนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ สมบัติที่สี่ก็คือ น้ำเนี่ยจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำด้วยแรงอะไรคะ ดึงดูดของโลกนั่นเอง ซึ่งทำให้น้ำจากที่สูงไหลไปรวมกับแหล่งน้ำต่างๆที่ต่ำกว่าอย่างเช่น น้ำตก น้ำในทะเล น้ำมหาสมุทรต่างๆนั่นเองค่ะ เรานำคุณสมบัติที่ว่าน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมาทำเป็นการทำการลักน้ำนะคะ เป็นการถ่ายเทน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ เป็นการประหยัดเวลาค่ะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนเราได้ด้วย ต่อมาค่ะ ห้า ค่ะ น้ำเนี่ยสามารถละลายสารบางอย่างได้ สารต่างๆเนี่ยละลายน้ำได้ไม่เท่ากันนะคะ บางชนิดละลายได้ดี บางชนิดละลายได้เพียงเล็กน้อย หรือบางชนิดไม่ละลายเลย อย่างเช่นน้ำตาลเนี่ย เราลองไปหยิบน้ำตาล และไปละลายในน้ำ น้ำ น้ำอาจจะอุ่นหน่อย ก็จะเห็นว่ามันละลายได้หมดเกลี้ยงเลย ส่วนกาแฟเรานำไปละลาย แต่ถ้าเราตั้งทิ้งไว้หน่อย มันก็จะมีเป็นเศษกาแฟหลงเหลือเล็กน้อยใช่ไหมคะ ส่วนชาเขียวเนี่ยจะเห็นเป็นพวกเศษชาเขียวหรือผงชาเขียวที่ค้างอยู่ในแก้วเยอะเลย ก็แสดงว่าละลายน้ำได้ไม่ค่อยดีนั่นเองค่ะ มาดูดีกว่า การละลายน้ำนะคะ อันนี้คืออะไรคะ น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเป็นตัวละลายนะ ส่วนน้ำคือตัวทำละลาย เมื่อตัวละลายกับตัวทำละลายมาผสมกันปุ๊บ เราเรียกว่าสารละลายนั่นเอง เราเอาน้ำวางปุ๊บ เป็นตัวทำละลายนะ เราตักน้ำตาลทรายปุ๊บ ใส่น้ำตาลทรายนี่เป็นตัวอะไรคะ ตัวละลายเนาะ ใส่เข้าไปปุ๊บ เจ้าตัวละลายหรือน้ำตาลก็จะทำไมคะ ละลายไปนั่นเอง เรารวมเรียกว่าอะไรนะ สารละลายนั่นเองค่ะ คุณภาพของน้ำนะคะ น้ำตามแหล่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำ ลำธาร ทะเล หนอง คลอง บึง หรือน้ำที่เราดื่มเนี่ย จะมีสิ่งเจือปนอยู่ ปริมาณ โดยที่ปริมาณของสิ่งเจือปนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามแต่แหล่งของแหล่งน้ำต่างๆ น้ำจากแหล่งน้ำบางแห่งเนี่ยมองดูแล้วใสสะอาด แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าน้ำนั้นสะอาดหรือไม่นะ เราจะต้องมีการวัด น้ำที่สะอาดจะต้องไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส สามารถใช้ดื่มได้ ซึ่งเราเรียกว่าน้ำนี้มีคุณภาพนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีแหล่งน้ำอะไรกันบ้าง อย่างเช่นนี่เลย น้ำตกค่ะ แม่น้ำค่ะ ลำธารค่ะ ทะเลค่ะ อ่า นักเรียนลองสำรวจแหล่งน้ำใกล้ๆบ้านของนักเรียนดูสิคะว่ามีแหล่งน้ำอะไรบ้าง มาดูวัฏจักรของน้ำนะคะ เริ่มแรกเลย เจ้าน้ำใต้ดิน กระแสน้ำแหล่งน้ำต่างๆ การคายน้ำของต้นไม้ เมื่อโดนแสงอาทิตย์เป็นไงคะ น้ำก็จะมีการระเหยกลายเป็นไอ และรวมตัวเป็นเป็นอะไรคะ เมฆหมอกนั่นเอง อ่า เมื่อเมฆหมอกเนี่ยรวมตัวเป็นอะไรคะ เมฆ พอเป็นเมฆปุ๊บ เมฆมันจะหนักขึ้น หนักขึ้น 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 แล้วก็ตกมาเป็นอะไรคะ ฝนนั่นเอง เจ้าฝนพวกนี้แหละ หรือน้ำฝนพวกนี้แหละ ก็จะแทรกซึมลงไปในดิน อ่า แล้วไปอยู่ตามอะไรมั้งคะ แม่น้ำลำคลองเนาะ เพราะเมื่อฝนตกแล้วน้ำก็จะไหลไปรวมตัวกันหมด ก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจึงเรียกวัฏจักรนี้ว่าวัฏจักรน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทของแหล่งน้ำ เราสามารถจำแนกประเภทของแหล่งน้ำเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภทนะคะ คือหนึ่งเลย แหล่งน้ำตามธรรมชาติ และสองแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ แหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ เป็นแหล่งน้ำที่มีอยู่หรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งออกเป็นสามแบบ ก็คือหนึ่งเลย น้ำผิวดิน ก็คือน้ำที่อยู่บนพื้นผิวดินเนี่ยแหละ แล้วก็ต่อมาคือน้ำในบรรยากาศ และต่อมาคือน้ำใต้ดินค่ะ มาดูอันแรก น้ำผิวดินหมายถึงน้ำที่อยู่บริเวณพื้นผิวดินทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่มีมากที่สุดในโลก คือมีถึง เก้าสิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำทั้งหมด แหล่งน้ำนี้ได้มาจากน้ำฝนและการละลายของหิมะนั่นเองค่ะ นี่เห็นไหมคะ แม่น้ำทะเล ลำคลองอะไรพวกนี้เรียกว่าน้ำผิวดินนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ทำไมน้ำทะเลเนี่ยถึงเค็มคะ มีนักเรียนคนไหนเคยชิมน้ำทะเลบ้างไหม แหม ต้องมีคนเคยชิมเยอะแน่เลย น้ำทะเลนี่คือเค็มใช่ไหมคะ แต่ทำไมมันเค็มล่ะ มีใครตอบได้ไหมคะ มาดูดีกว่าค่ะ น้ำฝนเนี่ยเมื่อมันตกแล้วใช่ไหมคะ มันจะชะล้างจำพวกอะไรคะ สารละลาย จะมีพวกเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆเนี่ยไหลไปตามแม่น้ำลำธารและไหลไปสะสมไว้ในบริเวณนะคะ ทะเลนั่นเอง เวลาน้ำทะเลมันระเหยใช่ไหมคะ สารละลายต่างๆนี้ระเหยตามไปด้วยไหมคะ ก็ไม่ได้ระเหยตามไปด้วยใช่ไหมคะ สารละลายต่างๆก็จะคงอยู่ในท้องทะเลจึงมีสารละลายพวกเกลือสะสมอยู่มาก จึงทำให้น้ำทะเลนี้เป็นไงคะ เค็มนั่นเองค่ะ มาดูค่ะ อันที่สอง น้ำใต้ดิน หมายถึงน้ำทุกประเภทที่อยู่ใต้ดิน เป็นแหล่งน้ำที่อยู่ใต้ดิน ซึ่งมีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดจากน้ำบนผิวดินเนี่ยมันทำไมคะ มันไหลลงตามแทรกซึมตามผิวดินตามหินอะไรพวกนี้ไป ไปกักขังไว้นะคะ เป็นน้ำในดินนะคะ เป็นน้ำที่อยู่ใต้ผิวของเนื้อชั้นหิน ซึ่งน้ำส่วนใหญ่เนี่ยซึมผ่านได้ยาก น้ำจะกักขังรวมตัวกันอยู่เป็นบริเวณ บริเวณพวกนี้ก็จะไม่มากนั่นเองน้ำใต้ดิน ต่อมาค่ะ น้ำบาดาลนะคะ เป็นน้ำใต้ดินที่ซึมผ่านพวกชั้นหินที่มีรูพรุนๆนั่นเองนะคะ เป็นช่องว่างนะคะ น้ำพวกนี้จะมีความใสเนาะ เพราะเหมือนว่ามีการผ่านพวกหินพวกดินพวกทรายเป็นการกรองแล้ว ไม่มีสารเจือปน แต่มีธาตุต่างๆเจือปนอยู่ เพราะว่าธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุที่เล็กๆ จะเจือปนมาได้ แต่สารอินทรีย์เนี่ยจะเจือปนมาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ใหญ่นั่นเอง เพราะเราผ่านการกรองจากหินแล้วก็ดินทรายมาเรียบร้อยแล้ว สาม ค่ะ น้ำในบรรยากาศ เป็นน้ำที่ระเหยจากแหล่งน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทะเลแม่น้ำ การคายน้ำของพืชนะคะ เป็นไอน้ำที่แทรกอยู่ในบรรยากาศนั่นเอง เมื่อเกิดการควบแน่นของไอน้ำในบรรยากาศนั้น ก็จะเกิดสภาวะของน้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้า อาจจะเป็นลักษณะของฝนละออง หรือหิมะ หรือลูกเห็บนะคะ เรารวมเรียกสิ่งที่ครูพูดไปว่าฝนละออง หิมะ หรือลูกเห็บนี้ว่าอะไรคะ หยาดน้ำฟ้านั่นเองค่ะ มาดูแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นบ้างค่ะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มนุษย์สร้างแหล่งน้ำขึ้นมา ก็เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ อย่างเช่น ผลิตกระแสไฟฟ้า นำน้ำมากิน มาใช้ นำมาทำทางการเกษตร ป้องกันอุทกภัย แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่ หนึ่งเลยค่ะ บ่อน้ำเป็นการขุดพื้นดินลงไปค่ะ เพื่อนำน้ำใต้ดินนี่มาใช้นั่นเองค่ะ เราเรียกเรียกว่าบ่อน้ำในดิน แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปอีก เราจะเรียกว่าบ่อบาดาลค่ะ สองค่ะ อ่างเก็บน้ำค่ะ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำขนาดเล็ก เกิดจากการสร้างทำนบกั้นไว้นะคะ กั้นเป็นหุบเขาเนินเขากั้นไว้ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ทำงานในด้านการเกษตรนะคะ การทำอ่างเก็บน้ำเนี่ยจะใช้บริเวณไม่กว้างนักนะคะ สามนะคะ เป็นสิ่งที่ก่อสร้างขึ้นเพื่อขวางเลยนะคะ ส่วนกว้างของมันเนี่ยจะขวางลำธาร ขวางแม่น้ำเลย เขื่อนเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากเลย หลักการในการสร้างเขื่อนก็คือสร้างขึ้นเพื่อทดน้ำ กันน้ำ และควบคุมการไหลของน้ำในลำธารหรือแม่น้ำนะคะ และเรายังนำน้ำในเขื่อนเนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วยนะคะ มาดูประโยชน์ของน้ำค่ะ น้ำมีประโยชน์มากมายต่อการดำรงชีวิตของคน สัตว์ และก็พืชค่ะ มาดูอย่างแรกเลย หนึ่ง ด้านอุปโภคบริโภคค่ะ มนุษย์สัตว์ต้องการน้ำเพื่อในการดื่มกิน ใช้ประกอบอาหาร ชำระล้างร่างกายและสิ่งสกปรกในชีวิตประจำวันของเรา พืชก็ต้องการน้ำในการดื่มนะ พืชไม่สามารถดื่มน้ำได้ แต่พืชสามารถอะไรคะ ดูดน้ำได้นั่นเองค่ะ สอง ค่ะ ด้านการเกษตรค่ะ ใช้ในการเกษตร เช่น การเพาะปลูกนะคะ เราต้องใช้น้ำในการเพาะปลูกเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโต แล้วก็ด้านเลี้ยงสัตว์ค่ะ น้ำอาจจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำอย่างเช่นปลาก็ได้นะคะ แล้วสัตว์ก็ยังต้องใช้น้ำในการกินด้วยนั่นเองค่ะ สาม ค่ะ ด้านอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมทุกประเภทเนี่ยต้องอาศัยน้ำเป็นวัตถุดิบ เช่น โรงงานอาหารกระป๋อง โรงงานเครื่องดื่ม และก็ยังใช้น้ำในการระบายความร้อนของเครื่องจักรอีกด้วย เครื่องยนต์ ใช้น้ำเนี่ยล้างทำความสะอาดผลิตภัณฑ์ และกากอาหารของเสียต่างๆด้วยนะคะ สี่ ค่ะ ด้านการคมนาคมทางน้ำนะคะ ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมในการติดต่อสื่อสารและติดต่อทางการค้านะคะ อย่างเช่น เรือ แพ ตามแม่น้ำลำคลองนะคะ และยังมีอะไรคะ เรือใหญ่ๆตามมหาสมุทรอีกนะคะ ห้า ค่ะ ด้านแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้า เรานำพลังงานน้ำเนี่ยมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ โดยบอกแล้วเนาะ จะเก็บกักขังไว้ที่อะไรคะ เขื่อนนั่นเอง แล้วก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ อย่างเช่น เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ค่ะ หก ค่ะ ด้านที่อยู่อาศัย น้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและพืช อย่างเช่น ปลา กุ้ง หอย ปู และสาหร่ายทุกชนิดค่ะ เจ็ด ค่ะ ด้านนันทนาการ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก ทะเล เราสามารถล่องแก่ง สามารถพายเรือได้ และเราก็สามารถว่ายน้ำได้ค่ะ เมื่อเรารู้ประโยชน์ของน้ำมีมากมายแล้ว เราก็ต้องมารู้วิธีการประหยัดน้ำบ้างค่ะ หนึ่งเลยค่ะ ขณะเปิดก๊อกน้ำเพื่อใช้น้ำอย่างเช่น ล้างมือ ล้างหน้า แปรงฟัน ไม่ควรเปิดน้ำให้ไหลแรงเกินไป หรือไม่ควรเปิดทิ้งไว้ใช้เสร็จปุ๊บ อย่างเช่นเราแปรงฟันใช่ไหมคะ แปรงปุ๊บ เราก็ควรที่จะปิดน้ำ เพราะจะทำให้น้ำเนี่ยมันสูญเสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสองค่ะ ควรเลือกวิธีใช้น้ำเนี่ยอย่างประหยัดในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น เราล้างจานเสร็จใช่ไหมคะ เราอาจใช้กระมังในการล้างจาน แล้วเหลือน้ำเราจะเอาน้ำตรงนั้นไปทำไมคะ รดน้ำต้นไม้ที่อื่นก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สอง ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้แล้ว ไปทำธุระอย่างอื่น เพราะอาจจะทำให้น้ำเนี่ยเป็นไงคะ สูญเสียและถ้าเราลืมจริงๆแบบลืมแล้วออกไปข้างนอกเลยเนี่ย น้ำมันก็จะเสียน้ำไปโดยเปล่าประโยชน์เป็นอย่างมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อสี่ค่ะ พยายามนำน้ำที่ใช้แล้วแต่ยังดีอยู่กลับมาใช้อีก เช่นน้ำสุดท้ายของการล้างจานที่ได้บอกไปเมื่อกี้ เราก็ไปนำไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ หรือเราอาจจะนำไปล้างพื้นก็ได้นะคะ หกค่ะ ถ้าพบก๊อกน้ำหรือท่อน้ำภายในบ้านเนี่ยมันรั่วหรือมีน้ำไหล ควรบอกใครคะ พ่อแม่เราหรือผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้าน ให้เขาทำไมคะ มาซ่อมแซมค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ปลูกจิตสำนึกของทุกคนให้รู้จักการใช้น้ำอย่างประหยัดและก็รู้คุณค่า และการกระทำให้เป็นนิสัย การประหยัดน้ำนะคะ สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องมีจิตสำนึก ถ้าเรามีจิตสำนึก เราจะคิดได้ว่า อ๋อ อันนี้เราควรที่จะประหยัด อ๋อ อันนี้ควรที่จะใช้อย่างรู้คุณค่าค่ะ ทุกคนสามารถช่วยกันลดปัญหาการขาดแคลนของน้ำได้ก็คือ ลดการใช้น้ำอย่างฟุ่มเฟือย และใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ซึ่งจะทำให้เราไม่ต้องเสียค่าน้ำประปาเกินความจำเป็นและป้องกันการขาดแคลนน้ำในอนาคตอีก น้ำที่พูดถึงนี่คือน้ำอะไรคะ น้ำจืดนั่นเองเนาะ ถ้าพูดถึงน้ำทั้งหมดก็คือน้ำทะเลมันคือมีมากมายมหาศาลอยู่แล้ว แต่น้ำจืดเรามีเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ มาถึงช่วงนี้ค่ะ ลองกันหน่อยมาดูสิคะว่านักเรียนจะสามารถตอบคำถามได้ถูกทั้งหมดหรือเปล่า ข้อที่หนึ่งนะคะ โยงเส้นบอกแหล่งน้ำในท้องถิ่นต่อไปนี้ว่า แหล่งน้ำใดเป็นแหล่งน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แหล่งน้ำใดเป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีแหล่งน้ำธรรมชาติ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอะไรบ้างคะ ฝั่งนี้ทะเล บ่อน้ำ ลำธาร บ่อน้ำ บ่อบาดาล อ่า คลอง แม่น้ำ ฝั่งนู้นก็จะมีอ่างเก็บน้ำ บึง เขื่อน ทะเลสาบ หนอง ห้วยค่ะ มาดูอันแรกค่ะ ทะเล เป็น ใช่แล้วค่ะ แหล่งน้ำธรรมชาติ ต่อมาบ่อน้ำค่ะ เป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะว่ามนุษย์ไปขุดบ่อให้น้ำมันเอ่อขึ้นมาเนาะ ต่อมาค่ะ ลำธาร เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ บ่อบาดาล เป็นแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นเองค่ะ ต่อมาค่ะ คลอง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ แม่น้ำ ใช่แล้วค่ะ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ ต่อมาค่ะ อ่างเก็บน้ำเป็นอะไรคะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะบึง เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติค่ะ ต่อมาค่ะเขื่อนเป็นอะไรคะ แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น ต่อมานะเป็นทะเลสาบเป็นอะไรคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ต่อมาค่ะหนองเป็นอะไรคะ แหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วยค่ะเป็นอะไรคะ ใช่แล้วเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดจัดเป็นแหล่งน้ำใต้ดินกอไก่น้ำบาดาล ขอไข่น้ำฝน คอควายน้ำทะเล งองูน้ำในคลอง กอไก่ขอไข่คอควาย หรืององูคะนักเรียน ข้อนี้ตอบ ถูกต้องค่ะน้ำบาดาลค่ะ ข้อที่สามค่ะ พฤติกรรมใดเป็นการกระทำให้เสียค่าน้ำในบ้านเพิ่มขึ้นโดยไม่เกิดประโยชน์กอไก่ปิดก๊อกน้ำไม่สนิท ขอไข่อาบน้ำโดยใช้ฝักบัว ขอไข่ซักผ้าโดยใช้เครื่องซักผ้า งองูรองน้ำในกระมังไว้ล้างจานกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคะนักเรียน ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อกอไก่ค่ะปิดก๊อกน้ำไม่สนิทส่วนสามข้อนี้เป็นการช่วยประหยัดน้ำนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ค่ะน้ำจำเป็นต่อมนุษย์มากที่สุดในเรื่องใดกอไก่ดื่มอาบ ขอไข่การคมนาคมคอควายการชำระสิ่งสกปรกงองูใช้เป็นวัตถุดิบในโรงงานอุตสาหกรรมกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคะนักเรียน ข้อนี้ตอบ ข้อกอไก่นั่นเองค่ะดื่มแล้วก็อาบค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่ห้าแล้ว ข้อใดเป็นสมบัติทางกายภาพของน้ำสมบัติทางกายภาพคือเราสามารถมองเห็นได้เลยเนาะกอไก่รักษาระดับในแนวตั้ง ขอไข่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ คอควายไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุ งองูเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามสภาพแวดล้อม กอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคะนักเรียน ข้อนี้ตอบข้อใช่แล้วข้อขอไข่ค่ะเปลี่ยนแปลงรูปร่างตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะน้ำสามารถละลายสิ่งใดได้กอไก่ก้อนหิน ขอไข่กระดาษ คอควายดินน้ำมัน งองูน้ำตาลทรายกอไก่ขอไข่คอควายหรืององูคะนักเรียนข้อนี้ตอบ ใช่แล้วค่ะ น้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ น้ำมีคุณภาพ มีลักษณะอย่างไรคะ กอไก่มีสี มีกลิ่น มีรส ขอไข่ มีสี มีกลิ่น ไม่มีรส คอควาย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส งองู ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส กอไก่ ขอไข่ ขอควาย หรืององูคะนักเรียน ข้อนี้ตอบ ใช่แล้วค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นน้ำที่มีคุณภาพค่ะ ข้อที่แปดค่ะ การกระทำในข้อใดทำให้น้ำเสื่อมคุณภาพ กอไก่นำสารส้มไปแกว่งน้ำ ขอไข่ติดตั้งกังหันบำบัดน้ำเสีย คอควายเก็บขยะในแม่น้ำลำคลอง งองูปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำค่ะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูคะนักเรียน ข้อนี้ตอบ ใช่แล้วค่ะ ปล่อยน้ำเสียลงสู่อะไรคะ แหล่งน้ำ ส่วนกอไก่ ขอไข่ คอควายนี้เป็นการช่วยอะไรคะ บำบัดน้ำเสียนั่นเองค่ะ มาถึงสรุปนะคะ น้ำเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติด้วย เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล และเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในการดำรงชีวิตด้วย มาดูสมบัติที่สำคัญของน้ำนะคะ หนึ่ง น้ำมีสถานะ สาม สถานะได้แก่ ของแข็ง เราเรียกว่าน้ำแข็ง ของเหลว เราเรียกว่าน้ำ แก๊ส เราเรียกว่าไอน้ำ สอง นะคะ น้ำเปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะที่บรรจุค่ะ สาม ค่ะ ผิวหน้าของน้ำจะอยู่ในแนวราบเสมอ สี่ ค่ะ น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำกว่า ห้า น้ำละลายสารบางอย่างได้ค่ะ น้ำที่สะอาดหรือน้ำที่มีคุณภาพเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงคะ ก็คือมันจะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส สามารถดื่มได้ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นน้ำมีคุณภาพนั่นเองค่ะ แหล่งน้ำแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือ แหล่งน้ำตามธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แหล่งน้ำตามธรรมชาติแบ่งเป็นน้ำผิวดิน น้ำใต้ดิน น้ำในบรรยากาศค่ะ ส่วนแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้แก่อะไรมั่ง บ่อน้ำ อ่างเก็บน้ำ แล้วก็เขื่อนค่ะ เราได้รู้ประโยชน์ของน้ำมากมายมหาศาล รู้วิธีการใช้น้ำอย่างประหยัดแล้ว นักเรียนควรที่จะรู้จักช่วยกันปลุกจิตสำนึกนะคะ ให้เราช่วยกันประหยัดน้ำ เราจะได้มีน้ำใช้ในอนาคตได้นานๆค่ะ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ